สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยนะคะ Chevrolet Cruze สองจุดศูนย์ แอล ที แซด ท็อปสุดเกียร์ออโต้ดีเซลเทอร์โบปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้น สองหมื่น บาท ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Chevrolet Cruze นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน แอล ที แซด ท็อปสุดเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ ประหยัดมาก ๆ เลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลายสองสี สีน้ำตาลผสมกับสีดำสวยมาก ๆ เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูเครื่องยนต์ดีเซลนะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ ได้สีขาวด้วย สภาพดีค่ะ ท็อปสุดด้วยนะ เป็นรุ่น แอล ที แซด ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ยี่ห้อนี้อาจจะต้องใช้เงินดาวน์นิดนึงนะ จัดเต็มไม่ได้นะคะ ดาวน์เริ่มต้น สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์แล้วก็เอกสารของผู้เช่าซื้อนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ ดีเซลเทอร์โบค่ะ สภาพดีนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Chevrolet Cruze สองจุดศูนย์ แอล ที แซด เกียร์ออโต้ ดีเซลเทอร์โบ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ